สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ ของการสวดอภิธรรมค่ะ งานมรณภาพหลวงปู่ลันดี สีลสุทโธนะคะ เจ้าอาวาสวัดป่าห้วยบงของเรานะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาร่วมบุญในวันนี้นะคะ ก็นี่ก็ขอขอบคุณนะคะ ลุงพลนะคะ ก็และลุงใหญ่นะคะ ก็วันนี้มาร่วมฟังสวดอภิธรรมด้วยนะคะ แล้วก็มาร่วมปรึกษาหารือนะคะค่ะ แนวทางนะคะ การจัดงานของหลวงปู่นะคะ ก็รู้สึกปิติยินดีนะคะ ก็นิดก็ขอขอบคุณคุณลุงนะคะ ทั้งสองท่านนะคะค่ะ ในฐานะคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลุงใหญ่ แล้วก็คุณลุงพลนะคะ ที่มาร่วมงานแล้วก็มาร่วมปรึกษาหารือแนวทางนะคะ ว่างานเราจะออกมาแบบไหนยังไงนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลุงทั้งสองมากๆเลยนะคะค่ะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานแล้วก็ยังมาให้ช่วยปรึกษาหารือในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนะคลาดมหาลาภังปเสติเมนะมานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจนเพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทยย่อไว้วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาลสมสิงสักการผวยฟ้า ย่อยืนยังถลังนครบาดาลย่อยืนยังถลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอง ขอมควรโบ ชา ว่ามาเด้อพระขวัญเอ้ยโอ้ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารบเหตุแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราชญ์เมธี พบมีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยับเกลา เนา นางพระธงทองห้องผาศาสตร์บาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตคนเฝ้า ว่าเสินเดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโพมีเฮียสู่เมืองแก้วโกปาเสไสวามา เดื ขวานเอ้ย นานา โสมสันสวงชิงของคืนที่ เป่งเสียงพินเทียนไข่ ใส โย โห ของสนสาวเสือเกือกูลบุญนุนนำ วอนโปสู่คำนำศรัทธามาโฮมบุญ คุณผู้ดังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สักการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันนี่โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรญานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวนพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าปมสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยปัวปัวปัวปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุ พระเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมห้อมฝูงคา ฝูงคาสิผ้าฟอนลงเซินเอิญพระควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังภายฝ่าวนาหาว่าแดนสวงปวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไพรถวายไว้วางเสียน